อโหสิกรรมพลิกเปลี่ยนชีวิตได้ทันตา วิธีสำคัญช่วยให้ชีวิตหลุดจากเรื่องไม่ดี เพราะอโหสิกรรม3สิ่งนี้ ชีวิตดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ตลอดทั้งปีตลอดไป หลายคนทำอะไรติดติดขัดขัดชีวิตไม่ราบรื่น หยิบจับอะไรพลาดพลั้งไปทุกที ทำอะไรไม่ก้าวหน้าจนถึงวันนี้ ชีวิตยังไม่สามารถหาทางออกที่ดีให้กับตัวเองได้ บางคนรู้สึกว่าตัวเองมีกรรม ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ มีอุปสรรคขัดขวางอยู่เสมอ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนแนะนำ ขอให้ทำตามนี้ แล้วชีวิตจะดีขึ้น อย่างน่าแปลกใจกันเลยทีเดียว 1. ขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ ขอขมาจากผู้มีพระคุณ และขอพรจากท่าน เพราะพ่อกับแม่เป็นผู้ให้กำเนิด ให้ชีวิต และเลี้ยงดูเราให้เรียนหนังสือ พ่อแม่จึงมีบุญคุณใหญ่หลวงกับชีวิตของเรามาก หากเราซึ่งเป็นลูกทำให้พ่อแม่ทุกข์เสียใจ มากจนต้องเสียน้ำตา หรือเสียทรัพย์สิน ย่อมเป็นกรรมหนักมากอย่างไม่ต้องสงสัย จะถ่วงหน่วงชีวิตของผู้เป็นลูก ปิดทางกั้นความเจริญทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตพบเจออุปสรรคหนัก ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้าขึ้น มีแต่ถอยหลังลง อาจเป็นเพราะกรรมหนักที่ทำไว้กับพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณนั่นเอง การกระทำสร้างรอยแผลไว้ในใจพ่อแม่ จึงเป็นกรรมขัดขวางความเจริญในชีวิตของลูกโดยไม่รู้ตัว เช่น เถียงพ่อ เถียงแม่ ทำสิ่งกระเทือนใจพ่อแม่ ทำพ่อแม่ร้องไห้ ด่าว่าคำล่วงเกินพ่อแม่ ทำร้ายร่างกายและจิตใจของพ่อแม่ หรือสร้างปัญหาให้พ่อแม่ต้องตามแก้ไข ขโมยสมบัติของพ่อแม่ ไม่สนใจดูแลพ่อแม่ เมื่อยามแก่ชรา เจ็บป่วยตามสมควร ลูกที่ดีควรหยุดกรรมไม่ดีเหล่านี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ด้วยวิธีขอขมาพ่อแม่ และดูแลพ่อแม่ให้ดีเท่าที่ลูกจะทำให้ได้ ถือเป็นกรรมดีทำให้ลูกได้บุญสูงมาก